นับว่าเป็นอีกคู่เพื่อนซี้ในวงการที่มักจะมีภาพจัดทริปเที่ยวสังสรรค์ด้วยกันตลอดสำหรับสองนางเอกสาวมาร์กี้ราศีและมิ้นต์ชาลิดาเรียกว่านับวันสองสาวก็ยิ่งสนิทสนมกันเหนียวแน่นมากขึ้นล่าสุดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 ทั้งคู่ก็ได้แท็กทีมจัดงานปาร์ตี้วันเกิดพร้อมกันเนื่องจากเกิดในเดือนเดียวกันนอกจากนี้ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มที่สนิทมาร่วมสนุกกบทั้งคู่ด้วยงานนี้สองสาวยังแต่งตัวมาในชุดเดรสสายเดี่ยวสวยแซ่บแบบกินกันไม่ลงเลยทีเดียวเจ้าค่ะนับว่าเป็นอีกคู่เพื่อนซี้ในวงการที่มักจะมีภาพจัดทริปเที่ยวสังสรรค์ด้วยกันตลอดสำหรับสองนางเอกสาวมาร์กี้ราศีและมิ้นต์ชาลิดาเรียกว่านับวันสองสาวก็ยิ่งสนิทสนมกันเหนียวแน่นมากขึ้นล่าสุดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 ทั้งคู่ก็ได้แท็กทีมจัดงานปาร์ตี้วันเกิดพร้อมกันเนื่องจากเกิดในเดือนเดียวกันนอกจากนี้ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มที่สนิทมาร่วมสนุกกบทั้งคู่ด้วยงานนี้สองสาวยังแต่งตัวมาในชุดเดรสสายเดี่ยวสวยแซ่บแบบกินกันไม่ลงเลยทีเดียวเจ้าค่ะ